สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ tarot หมอแจนนะคะ คลิปนี้มาดูดวงความรักชาวราศีมีนลัคนามีนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หมอแจนได้อธิษฐานจิตเปิดไพ่ไพ่พระพิฆเนศไว้ สาม ใบนะคะ เป็นพลังงานอดีตปัจจุบันแนวโน้มอนาคตอันใกล้นี้ และเราจะมา clarify ไพ่ tarot ด้านหลังนะคะ clarify พลังงานไพ่นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆในอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีใครสนใจนะหรือ คุณกำลังมีใครสักคนหนึ่งที่คุณกำลังเล็งๆหรือดูๆหรือมองๆอยู่นะคะ ในอนาคตที่ผ่านมา คุณกำลังคิดว่านะคะความรักความสัมพันธ์เนี้ยคนคนนี้ คุณอาจจะแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกนะคะให้คนคนนี้ไปอาจจะเป็นคน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานในวงสังคมเดียวกันที่เจอหน้ากันแล้วนะแอบมองคุณหรือนะมีสถานการณ์ที่แอบดูแอบมองหรือแอบชอบกันอยู่นะเป็นพลังงานของคนที่ทำงานเก่งนะคะก็เป็นไปได้อาจจะใช้คำพูดในการติดต่อสื่อสารร่วมงานหรือเกี่ยวข้องอาจจะมีระยะทางหรือระยะห่างในความรักความสัมพันธ์ นะคะคุณก็อาจจะเป็นคนเก่งเหมือนกันและคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนเก่งนะคะทีนี้มันมี energy ว่านะคะยังไม่มั่นใจว่าคนคนนี้ชอบคุณหรือเปล่าหรือตัวคุณเนี่ยนะคะดีพอที่จะให้คนคนนี้ซึ่งคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ ดูดีและโดดเด่นนะคะอาจจะมีคนเข้ามาเข้าหาเขาเยอะแยะมากมายนะคุณก็เลยรู้สึกว่าคนคนนี้ยังแค่ดูหรือรอดูสถานการณ์ตัวคุณก็เช่นกันนะคะว่าโอเคความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้ไหมนะคะเดี๋ยวเรามา clarify ว่าในสถานการณ์อดีตนะคะคนคนนี้ ยังไม่ได้ลงทุนในความรักความสัมพันธ์เขาแค่มองดูหรือพิจารณาดูคุณอยู่นะคะในระยะเวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะเขาไม่แสดงออกความรู้สึกให้คุณมากไปกว่านั้นนะคะไม่ได้แสดงออก ไม่ได้แสดงออกว่า เอ่อชอบคุณรักคุณที่อยากจะคบหรืออยากจะคุยหรืออยากจะเคซี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าคุณอะไม่สามารถใจร้อนคนคนนี้ใจเย็นนะคะใจเย็นมากๆเลยในความสัมพันธ์คือเหมือนว่าโอเคคุณรู้สึกว่าเหมือนมีคนแอบมองคุณนะคะคุณรู้สึกว่าเอ่อเขาให้ความสำคัญคุณแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นกิจจลักษณะคล้ายๆประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะคะมาดูสถานการณ์ ปัจจุบันนี้นะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าเอ่อมีความไม่มั่นใจ นะไม่มั่นใจใน ตัวตนของคุณเองว่าเอ๊ะฉันก็มีดีทุกอย่างนะราศีมีนลัคนามีนนะทำไมคนคนนี้ถึงนะคะไม่สานต่อความสัมพันธ์หรือไม่เข้ามาจีบหรือไม่เข้ามาพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง อืม มันเกิดสิ่งนี้ขึ้น โดย โดยที่ในสถานการณ์เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะคะ ว่าโอเค ฉันมีความมั่นใจในตัวเองว่าฉันรูปร่างหน้าตาดี โปรไฟล์ดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีคนมา offer คุณหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอคุณมาเจอคนคนนี้ มันทำให้คุณลังเลหรือสงสัยในตัวตนของคุณเอง นะ หรือคุณไปเจอคนที่ไม่มี power ไม่มีอำนาจในการลงทุนในความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาไม่ลงทุนในความรักความสัมพันธ์ คุณไม่เชื่อมั่นในคนคนนี้นะ และคนคนนี้ไม่ทำงานในความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า สงสัยลังเลใน ในตัวตนของตนเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดูไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ มันทำให้เรารู้สึกว่า อ้าว งั้นฉันไม่สวยพอเหรอ ฉันไม่หล่อพอเหรอ ฉันดีไม่พอเหรอ ที่คนคนนี้จะมาคุยกับฉัน มาคบกับฉัน หรือเขาอายเหรอที่จะเดินข้างฉัน หรือคนคนนี้อาจจะคิดสิ่งนี้พลังงานอาจจะย้อนสลับกันก็ได้นะเพื่อนๆ มันเป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคนนี้ไม่ action อะไรเลย แล้วตัวคุณก็ไม่ action นะคะ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นสถานการณ์เหมือนว่าเจอกันก็คุยกันเรื่องงาน นะ เป็นการที่แบบว่าหาเรื่องงานที่มาพูดมาคุย แต่ความสัมพันธ์เนี่ยนะ มันนิ่งเฉย มันหยุดนิ่ง มันเป็นแบบนี้นะ เป็นสถานการณ์ที่แบบไม่มีอะไรที่จริงจังชัดเจน มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้ เวลาพูดคุยนะคะ มันมีบางคนบางพลังงานที่ คนคนนี้พูดคุยแต่ในในแนวทางที่เขาอะจะได้อะไรจากคุณมากกว่านะคะ มีนลัคนามีนราศีมีนลัคนามีน คือเขาใช้คำพูดของเขาเพื่อได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเป็นผลประโยชน์อะไรที่ที่จะเกื้อกูลหรือเกื้อ ที่เอื้อตอบผลประโยชน์ของเขามากกว่านะ สิ่งที่หมอรู้สึกนะคะเพื่อนๆ แต่เป็นสถานการณ์ที่ณตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะคะ หมอเชื่อว่าคุณได้อยู่ห่างคนคนนี้ หรือคุณย้อนกลับคิดพิจารณา คือคุณพยายามอยากจะ move on ไปข้างหน้าในความอดทนไม่ว่าจะเป็นระยะทางไกลที่คุณเดินทางไปหาคนคนนี้ หรือคนคนนี้เดินทางหาคุณ ไม่ได้เดินทางไปหากันโดยเฉพาะนะคะ คือมันเหมือนว่าคุณจะต้องไปทำงานที่ตรงนี้ หรือเขาจะต้องเดินทางมาทำงานที่ตรงนี้ มันเป็นเรื่องสตอรี่คล้ายๆแบบนั้นนะคะ มีระยะทาง คุณสองคน อาจจะคิดว่าโอเค คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าตัวคุณอยากให้คนคนนี้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งตามอย่างที่ใจคุณต้องการหรือพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นไปได้ในอนาคต แต่คนคนนี้มันไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์ แนวโน้มอนาคตอันใกล้นี้ คุณก็พยายามที่จะ move on นะคะ เพราะคุณอดทนมากับ ความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้ที่คุณรู้สึกมายาวนานมากแล้วนะคะ ราศีมีนลัคนามีน มันถึงเวลาที่คุณจะตัดสินใจเพื่อดึงเอาความมั่นใจในตัวเองที่ไม่ต้องสงสัยหรือลังเลเหมือนว่ารู้สึกด้อยคุณค่าในตัวเอง เมื่อคนคนนี้ไม่ได้เซเยสหรือไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์ เพื่อมุ่งมั่นความสัมพันธ์ที่จะเป็นไปในอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาไม่แสดงออกความรู้สึกคุณอดทน คือแบบมุ่งมั่นที่จะดึงให้ความสัมพันธ์มันไป แต่มันไม่เป็นไปตามนั้น คุณนะคะ ก็พยายามที่จะ move on ไป โดยที่คุณรู้สึกนะ ความเจ็บปวดเนี้ยมันถึงที่สุดแล้ว คุณจะพยายามที่รู้สึกว่าโอเค ฉันจะไม่อยากที่จะทนเจ็บปวดอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันไม่เป็นไปอย่างใจที่ฉันต้องการนะคะ เพื่อนๆ คุณพยายามจะ move on ออกนะ move move on ออกมานะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้เจอ ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร หรือคุณอาจจะไม่ได้ไปตรงนั้น และเขาอาจจะไม่ได้มาเจอคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องจบความรู้สึกของตัวคุณเอง สถานการณ์จริงๆมันอาจจะจบแล้ว แต่ในความรู้สึกของคุณเนี่ยนะ มันเป็นความเจ็บปวดที่เราไม่อยากรู้สึก แต่เรารู้สึกนะคะ คุณไม่อยากจะยึดติดหรือยึดมั่น หรือ standby รอคอย หรือคิดว่าคนคนนี้ เอ่อ จะมีสิทธิ์ที่มันจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้ ให้คุณคิดสิ่งนี้นะ คุณไม่อยากจะแบบว่า ให้อำนาจ เขาเรียกว่า คือเราอยู่ใต้อำนาจของเขาโดยตลอดมา ซึ่งนะคะ เขาต้องการสิ่งใดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราคอยตอบสนองให้เขาอยู่เสมอมานะคะ แต่สิ่งนั้นคุณไม่ได้อะไรเลยนะคะ ได้แต่การไม่ได้ยังใจ ได้แต่ความ ความรักก็ไม่ได้ ได้แต่ความเจ็บปวด ความชัดเจนไม่ได้ ความมั่นคงไม่ได้ เขาไม่ได้แสดงออก ให้ ให้มันแบบว่า เอ่อ คือเขาไม่ได้แสดงออกว่าเขาอะนะ ต้องการที่จะคบกับคุณ หรือบอกคนอื่นๆว่าคบคุยกับคุณเนี่ย ที่มันพิเศษกว่าคนอื่น คุณไม่ได้ได้ความรักจากคนคนนี้นะคะ เนี่ยนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณไม่อยากจะตามืดบอดนะ รักเขาโดยที่แบบเหมือนไม่มีข้อแม้หรือไร้เงื่อนไขเนี่ย คุณไม่อยากทำสิ่งนั้นแล้ว คุณตัดสินใจตัดเด็ดขาด ตัด ตัดขาดจากคนคนนี้ จากการเจอนะ ไม่ไปเรียนที่ตรงนี้ ไม่ไปร่วมงานตรงนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณตัดขาดนะ ไม่ได้ใช้ความรู้สึก คือใช้สมอง หรือใช้อ่า เขาเรียกว่าสติปัญญา ใช้เหตุและผลนะ เพื่อบล็อก เพื่อปิดกั้น ไม่สู้ ไม่สู้ต่อ ไม่สู้แล้วนะ ไม่ลงสนามแข่งหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือไม่พยายามที่จะให้เขา เข้ามาเป็น เอ่อ ทำให้คุณมีความสุข ให้ได้คอมมิตเมนต์ หรือให้เขาคบคุณ หรือให้เขาแบบว่าเลือกคุณนะ คุณไม่ได้หวังสิ่งนั้นแล้ว คุณไม่ต้องการ คุณไม่พยายามจะเสนอตัวเองไปเป็นสามีภรรยาเขาหรืออะไรแบบนั้นแล้ว นะ คุณบอกว่านะ สิ่งเนี้ยที่เราอยากจะได้คือการดูแล take care เอาใจใส่ความรักความสัมพันธ์ที่มันโรแมนติกมากกว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือคุณอยากได้ความมั่นคงชัดเจนนะคะ ซึ่งสิ่งเนี้ยมันทำให้คุณเครียดมากๆเลย คุณก็เลยต้องยอมเดินออกจากความรักความสัมพันธ์นี้ ราศีมีนลัคนามีนนะจ๊ะเพื่อนๆ สถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูซิสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคุณนะคะ อะไรบ้างนะ เขาบอกว่านะ ตอนนี้จริงๆอ่ะนะ คุณได้รับพรว่าจริงๆอ่ะคุณอ่ะนะ สามารถมีความสุขได้กับสิ่งที่คุณมี คุณไม่จำเป็นจะต้องมีคนคนนี้ที่เป็นแฟนที่ชัดเจนที่จริงจังหรืออะไร ถึงแม้คุณจะเลิกกับคนคนนี้ จริงๆตัวคุณน่ะ คุณมีความสุขของคุณอยู่แล้ว คุณสามารถกลับมาดูแล take care ตัวตนของคุณได้ คุณไม่ต้องเอาความรู้สึกหรือการดูแลเอาใจใส่หรือสิ่งที่เราให้คนคนนี้ไปเนี่ย เอากลับมาดูแลนะ ตัวตนของตัวเอง คือคุณกลับมาเปย์ตัวเองอะ เอาง่ายๆนะ ถึงสถานการณ์ที่ healing หรือเยียวยาจิตใจนะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นจะต้องเสียสละตัวเอง แล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมา คือคุณเป็นผู้ให้ที่แท้ทรูนะ ราศีมีนและลัคนามีน คนคนนี้ไม่ได้ให้อะไรคุณกลับคืนมาเลยนะ เขาไม่เห็นค่าคุณนะคะ และตอนนี้ตัวคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณอยู่โสดหรืออยู่คนเดียว คุณมีความสุขมากกว่านะ คุณสร้างกำแพงเพื่อสร้างขอบเขตนะ ในตัวตนของคุณสิ่งที่จักรวาลบอกความสัมพันธ์นี้มัน มันไม่ใช่ มันก็เลยต้องจบลงไปนะคะ และถ้าถามว่าคนคนนี้ <coughs> อยากให้คุณจบไปไหมในความรักความสัมพันธ์ เขาอะไม่ได้อยากให้คุณมีกำแพง ไม่ได้อยากให้คุณออกจากชีวิตเขาไป เขาไม่ได้อยากให้คุณทิ้งเขาไป แต่เขาอะก็ไม่สามารถที่จะยึดหรือให้ข้อเสนออะไรกับคุณได้ เพราะเขาอยากจะทำอะไรตามใจตัวของเขาเอง ซึ่งน่าจะมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ หรือผลประโยชน์ที่คนนู้นคนนี้เอามาให้เขา มันเอื้อประโยชน์โดยที่เขาอะยังไม่ได้คบใครเป็นตัวเป็นตน มันเอื้อประโยชน์ตรงนั้นให้กับคนคนนั้นของคุณนะคะ เพื่อนๆนะ เขาอยากได้รับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยให้เขา อืม สิ่งที่ดีๆที่คุณเคยให้อะนะ พอคุณดึงสถานะพลังงานของคุณเลิกรักเลิกสนใจเลิกอะไร สิ่งที่คุณเคยให้เขาไปเนี่ย เขาก็จะไม่ได้ถูกไหมคะ เขาก็เสียผลประโยชน์ไงนะ ถ้าจะถามว่าคนคนนี้พอคุณไปแล้วเขาจะยื้อคุณไว้ไหมล่ะ ไม่ได้ยื้อนะคะเพื่อนๆ เพราะเขาคิดว่าตัวเขาเนี่ยมีดี คนคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ ถึงคุณจะเสียใจหรืออะไร หรือเขาจะเสียใจว่าเมื่อจบความสัมพันธ์กับคุณไป เมื่อเขาไม่ยอมเริ่มต้นคบคุยกับคุณหรือจริงจังชัดเจน ซึ่งเขาให้สิ่งนั้นกับคุณไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เขายังคิดว่าตัวเขาอะมีดีพอหรือมั่นใจหรืออีโก้ของเขาเนี่ยคิดว่าเขามีเสน่ห์ผู้คนเข้าหาเขาเยอะก็คงจะมีคนอื่นที่เข้ามา offer ดูแลเขาถึงแม้คุณจะหายไปหรือหันหลังจากเขาไปนะคะเพื่อนๆ อืม ก็คิดว่าโอเคนะ เหมือนเสียสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างไป อืม แค่นั้น มันเหมือนว่าเขาก็จะไม่ทำอะไร เพราะว่าถ้าเขาทำอะไรหรือยื้อคุณไว้ แปลว่าเขาจะต้องเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบคบกับคุณ และเขาก็จะเสียผลประโยชน์จากบุคคลอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเราไปเจอสถานการณ์อะไรไม่รู้นะเพื่อนๆนะ สิ่งนี้แหละที่เป็นคำแนะนำน่าจะเป็นประโยชน์นะในราศีมีนและลัคนามีนนะ บางครั้งพลังงานที่คนมาส่องที่ถ้าเป็น สิบเอ็ด ราศีอื่นนะคะ ที่คุณฟังเนี่ยมันเป็นพลังงานของคุณ หรือถ้าคุณโดนราศีมีนและลัคนามีนทำก็มันเป็นพลังงานที่สามารถสลับได้นะคะ หมออ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องตรงกับทุกคนทุกท่านนะคะเพื่อนๆนะจักรวาลบอกว่านะให้เรานะคะดูว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์กับใครก็ตามแต่เราอ่ะเป็นคนสำคัญแค่ไหนนะคะและนะเรารู้สึกว่าตัวเราอ่ะนะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีความมั่นใจหรือไม่มี power หรือไม่ดีพอที่เขาจะรักหรอหรือเราสงสัยในความเป็นตัวตนของตัวเองหรือด้อยค่าตัวเราเองเนี่ยสิ่งนั้นน่ะความรักความสัมพันธ์นั้นมันไปไม่ได้แน่นอนนะคะเพื่อนๆให้เรา move on หรือตัดใครบางคนออกไปจากความรักความสัมพันธ์นะเดี๋ยวหมอเปิดไพ่การ์ดเวลาให้ว่าไพ่ไพ่จะแนะนำอะไรคุณนะคะ timing เวลานะการ move on ออกไปจากสถานการณ์นะคะทำให้เรารู้สึกบางคนนะคุณยังเป็นสถานการณ์ที่แบ่งรับแบ่งสู้สถานการณ์จบไปแล้วแต่คุณก็แค่มาย้อนว่าอ่ะแล้วตัวฉันไม่ดีตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะไม่จำเป็นจะต้องไปถามหรือไปเอาคำตอบกับใครบางคนที่ไม่ได้ให้ค่าเรานะเพื่อนๆโอ้เขาบอกว่าฮิลเลยนะเพื่อนเดือนพฤศจิกายนนะคะมันขึ้นเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้เดือนอ่ะเนี่ยสิ่งที่เราดูคือเดือนตุลาเขาบอกว่าเดือนพฤศจิกายนเขาบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณนะจะต้องฮิลใจตัวเองอืมแปดสัปดาห์แปดเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่มีพลังงานของเอ่อเดือนพฤศจิกายนนะคะคุณอาจจะต้องเริ่มจัดเรียงลำดับความสำความสำคัญขอบเขต boundary หรือนะคะถ้าเราคบกับใครก็แล้วแต่นะคะคนคนนั้นไม่สามารถทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นไม่สามารถทำให้ความรักความสัมพันธ์ขับเคลื่อนขยื่นไปข้างหน้าได้เนี่ยนะคะคุณอาจจะเจอใครบางคนที่คุณแบบ move on ไปแล้วนะคะไปเจอใครบางคนก็ได้ก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆเดือนพฤศจิกายนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งว่าเดือนพฤศจิกายนมีสถานการณ์อะไรเพิ่มเข้ามานะคะเพื่อนๆนะนะเอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ